กิกี้ค่ะ เดี๋ยวพามาดูราคาทองคำกันนะคะ วันนี้วันที่ 4 มีนาคมนะคะ เริ่มต้นดูกันที่ time frame weekly เอ้ย time frame daily นะคะ กรอบราคาของ daily ยังเป็นที่เดิมนะคะ ก็คือด้านบนอยู่ที่ 1950.10 นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ อยู่ที่ 1877.12 ประมาณแถวนั้นนะคะ หลังจากที่เคยกดราคาลงมาเกือบถึงครึ่งกรอบนะคะ ตอนนี้ดันขึ้นไป test ใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เหมือนจะทำ new high ใหม่ด้วยนะ แต่สูงกว่าตัวกรอบ resistance สำคัญของ daily นิดเดียวนะคะ แล้วทีนี้ราคามีโอกาสปีนกรอบนี้ขึ้นต่อหรือเปล่า เดี๋ยวมาเช็คกันเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกนั่นแหละว่า over มากๆ แต่ว่าตัวหนุนราคาทองคำขึ้นก็มี คือปัจจัยเรื่องของสงครามนั่นเองนะคะ โอเค มาดูตัวของแรงซื้อแรงขายนะณปัจจุบันเองนะคะ ที่ time frame daily นะคะ แรงซื้อนะคะ เริ่มตั้งเขามานะคะ เริ่มฟื้นนั่นเองนะคะ แล้วก็แรงขายนั้นยังไม่มีนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าแล้วที่กราฟกระตุกขึ้นมา test 1950.10 อีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าประเด็นของข่าวสงครามในยูเครนนะคะ ที่รัสเซียเข้ายึด แล้วก็เหมือนกับจุดไฟเผาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะคะ ซึ่งเป็นโรงใหญ่ของยูเครนนั่นเองนะคะทำให้สร้างความวิตกกังวลให้กับนักลงทุนทั่วโลก แล้วก็โดยเฉพาะชาวยุโรปนะคะ เริ่มหวาดเสียวเลยทีเดียวนะคะเพราะว่ามันเป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นั่นเอง โอเค มาดูที่ 4 ชั่วโมงกันเนาะ เมื่อกี้บอกว่าที่ daily เริ่มฟื้นนะแรงซื้อ แต่ว่าติด resistance สำคัญตรงนี้อยู่ เพราะขึ้นไป test อีกรอบนึง แล้วก็มีย่อลงมานิดหน่อยเนี่ย ไปทางไหนต่อได้นะคะ โอเค ที่ time frame 4 ชั่วโมงนะคะ กรอบราคาด้านบนของเขานะคะ เป็นบริเวณเดียวกันเลยนะคะ คือสูงขึ้นไปกว่านิดเดียวเองนะคะ กับ resistance ของ daily นะคะ ส่วนกรอบด้านล่างนะคะ อยู่ที่ 1923.21 เมื่อวานราคากดลงมาครึ่งกรอบนี้นะคะ แล้วก็ถูกดันขึ้นไปใหม่เนาะ ลงมาไม่สำเร็จเหมือนกับปิดทำกำไรเบาๆ แล้วก็ขึ้นไปทรงตัวชิด resistance ด้านบนเหมือนเดิมเนาะ แต่ยังไม่หลุดออกนอกกรอบเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวของแรงซื้อแรงขายหน่อย เพราะตอนนี้เป็นเทรนขาขึ้นที่แข็งแรงอยู่แล้วทุกคนรู้ดี แต่ราคายังคงติดอยู่ใน channel ราคาของ 4 ชั่วโมงนะ ซึ่งกรอบนี้นี่ก็ กว้างไม่ใช่ย่อยเลยทีเดียวนะครับ 2,600 กว่าจุดนั่นเองนะคะณปัจจุบันเองนะคะของแท่งนี้นะคะอีก 19 นาทีจะจบเนี่ยแรงซื้อเนี่ยฟื้นเต็มที่อยู่ทีเดียวแต่แรงขายนั้นยังไม่มีนะคะแต่ว่านัยสำคัญของมันคือมันยังปรับตัวอยู่ใต้กรอบ 1950 นะคะเพราะฉะนั้น เป็นระยะวัดใจสำคัญทีเดียวนะคะว่าถ้าจบแท่งนี้แล้วแท่งถัดไปของราคานะคะแรงซื้อจะมาต่อหรือเปล่าถ้ามาต่อเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเทสใหม่แล้วปีนได้นะคะแต่ว่าถ้าไม่มาต่อก็ระวังเทขายทำกำไรนะคะเพราะว่า ข่าวมันออกช่วงตลาดเอเชีย ช่วงตลาดยุโรปก็เอฟเฟกต์เหมือนตื่นเต้นนะเพราะยุโรปเขาอยู่ใกล้ยูเครนไง ถ้ามีการ ทำให้เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ของโรงไฟฟ้ามันอันตรายนะคะทุกคนจำเชอร์โนบิลได้เนาะ เขาบอกว่ามันจะรุนแรงกว่าเชอร์โนบิล10 เท่านั่นเองนะจ๊ะก็น่ากลัวนั่นเอง โอเค รู้แล้วแหละว่าน่ากลัวแต่ทีนี้ระวังตลาดนิวยอร์กอยู่นะครับตลาดนิวยอร์กคราวที่แล้วก็สับขาหลอกนักลงทุนเนาะตลาดจีนเขาก็ขึ้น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 เนาะพอตลาดนิวยอร์กนี่ก็ ตบลงแรงนะกลัวกลัวซ้ำรอย แต่ก็เดาใจใครไม่ได้นะอันนี้ก็ให้ระวังเอาไว้นั่นเองนะคะโอเคเพราะฉะนั้นถ้าเป็นทางเทคนิคคือตามดูแรงซื้อแรงขายของแท่งถัดไปนะคะว่ามาต่อไหม แล้วก็จับตาดูว่าถ้ามัน test บริเวณเดิมนะครับแล้วมันผ่านหรือเปล่านั่นเองนะคะโดยเฉพาะแท่ง4ชั่วโมงนะครับหรือว่าถ้ามีแรงซื้อมาเยอะๆก็ไม่รอแท่ง4ชั่วโมงนะไปเลยได้นะก็ไปเลยได้เนี่ย resistance ถัดไปของคุณอยู่ตรงนี้นะครับสุดระยะสวิงพอดีเลยด้านบน ของวันนี้นะคะที่บริเวณ 1959 ถึง 1960 นะแล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะเป็นไฮเดิมที่เคยขึ้นไปติดที่บริเวณ 1974 นั่นเองนะครับอีก2 step ซึ่งไกลอยู่นะครับทุกคน เพราะฉะนั้นรอดูด่านวัดใจของเขาก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ resistance เริ่มมาซ้อนกันหลายเส้นนะก็น่าจะแข็งพอดูเลยทีเดียวนะคะโอเค <coughs> เห็นระยะด้านบนแล้วล่ะว่าไปถึงไหนได้นะครับ นี่มาเช็ค support สิ support สำคัญตอนนี้คือราคาพยายามปีนกรอบ1ชั่วโมงขึ้นมาแล้วนะคะเมื่อ ช่วงบ่ายๆนะคะกรอบ1ชั่วโมงด้านบนอยู่ตรงนี้1941นะคะตอนนี้พยายามที่จะ test แล้วก็พยายามยืนแท่งเหนืออยู่แต่ว่า ไหวหรือเปล่านั้นก็ระมัดระวังให้ดีนะคะเพราะฉะนั้น บริเวณนี้ก็ตอนนี้มัน turn มาเป็น support แล้วล่ะเพราะว่ามันลงมานิดนึงแล้วมันก็ยึกยักยึกยักนะคะที่1941เนี่ย ก็จับตาดูนะคะว่ากระตุกขึ้นมา test 2แนวนี้คือ1947กับ1950เนี่ยถ้าไม่ผ่านก็ระวังมัน turn ลงมาจ้ะ support แรกของคุณคือตรงนี้แหละ1941นะเลเวลถัดมาคือ 1933.0.89 นะคะซึ่งเป็น support ของ Time Frame H1 แล้วก็ถัดลงมานะคะคือกรอบล่างของ Time frame 4ชั่วโมงนะคะที่ 1923.21 นะ โอเค ถ้าเกิดว่า พลิกแพลงทางฝั่งอเมริกานะ ตบแรงๆเนี่ย หลุดกรอบ4ชั่วโมงเลเวลถัดมาของ support ของคุณคือตรงนี้นะคะ 1913.75 ซึ่งเมื่อวานนะคะตรงนี้เป็นกรอบล่างของ time frame 4ชั่วโมงนั่นเองตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ โอเค แล้วก็สุดระยะสวิงข้างล่างนะคะ วันนี้ indicator วัดให้ที่ 1902.69 นั่นเองนะคะ ตอนนี้คือให้ทุกคนจับตามองให้ดีเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นสงครามเนาะ เพราะว่าน่ากลัวอยู่ แล้วก็ดูทางเทคนิคที่อธิบายแล้วนะคะ ว่าระยะวัดใจสำคัญคุณคือตรงนี้แหละ 1947ถึง1950 ถ้า test แล้วไม่ผ่านก็ระวังเทขายทำกำไรนั่นเองนะคะ โอเคเนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย